สวัสดีค่ะ หนูวนารี สุขสงวน เป็นคนไข้ยากจนของคุณหมอแก้มหอมค่ะ ก็ได้ทานยาคุณหมอแก้มหอมก็อาการดีวันดีคืนเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอแก้มหอมที่ยังส่งยาให้หนูทานอยู่นะคะ ตั้งแต่ปี 59 ตั้งแต่ที่หมอบอกว่าระยะสุดท้ายค่ะ ก็เป็นบุญของหนูมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาเจอคุณหมอแก้มหอมค่ะ ก็ดีใจนะคะที่สุขภาพหนูจากแต่ก่อนทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนี้ก็ทำมาหากิน ไปขายของที่ตลาดหาเลี้ยงครอบครัวได้ปกติค่ะ ส่วนอาหารหนูก็คุมอยู่นะคะ ก็ประมาณ 80% ค่ะ ก็ทานเนื้อสัตว์ใหญ่น้อยให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็จะเน้นเป็นปลาแล้วก็เป็นผักค่ะ ก็ดีใจค่ะที่มีสุขภาพที่ดีที่ได้ทานยาสมุนไพรของคุณหมอแก้มหอมค่ะ ขอบพระคุณคุณหมอแก้มหอมมากๆเลยนะคะ